โอ้ยเนาะแม่ป้าเอ้ย เอา ฮอดวางฮอดหม่องมันแล้ว ก็สิจั่งใดล่ะ ฮอดวางฮอดหม่องมันแล้วก็เบิดหม่องสิเว้า เอา ไปขึ้นสู่สรวงสวรรค์ บ่ต้องห่วง บ่ต้องอิหยังบาดนี้ แม่ป้าเอ้ย ฮ้าย การสูญเสียพี่น้อง เสียงอิหยังติดๆ อยู่ เสียงอิหยังติดๆ อยู่ไส โอ้ย แม่ป้าเอ้ย เอา เบิดสุข เบิดทุกข์ เบิดโศก เบิดโรค เบิดภัยแล้วบาดนี้ ไปขึ้นอยู่สรวงสวรรค์พุ้นน่ะ แนมลงมาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน ผู้เขาเกิดใหม่ใหญ่รุ่น ผู้เขาสิเจริญก้าวหน้าเด้อแม่ป้าเด้อ เบิดทุกข์เบิดโศกแล้ว เบิดห่วงเบิดใยแล้วบาดนี้ อยู่ทางพี้ลูกหลานผู้ อันนี้ก็สิสู้กันไป อยู่กันไป ผู้ไปก็ไปขึ้นสู่สรวงสวรรค์เด้อแม่ป้าเด้อ สาธุ เอา มาแล้วเด้อ มาฮอดแล้วเด้อ มาเบิ่งมาแยงนำแล้ว แม่ป้า แม่ป้า แดงน้อยมาแล้ว ใส่ละเครื่องอันนั้น เครื่องออกซิเจน สิเอาไปคืนเพิ่น สิเอาไปคืนหมอซิมเพิ่น เดี๋ยวจะไปคืนให้มันแล้ว เอามา อยู่ไส อยู่เฮือนยายเติมบ่ เดี๋ยวรถไปใส่เอาอยู่พุ้นก็ได้ มาไปจังได๋เดี๋ยวนี้ โอ้ เดี๋ยวๆ ว่าสิเอาเครื่องไปคืนเพิ่นซิเด้ ฮอดแต่ว่าง ฮอดแต่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เมื่อคืนนี้ก็มาเยี่ยมมายามอาการกันอยู่ มื้อนี้มาบัดเบิดแล้ว โอ้ย นั่นบ่แนวกินข้าว นั่นบ่แนวกิน นี่บ่แนวกินข้าวอะ
เออ เขียดกับตำบักหุ่งกับบักม่วง ผู้เฒ่า
ใส่แข้วนั่น ใส่แข้ว โอ้ สมพ่อแม่นเด้อ แข้วบ่มีกินข้าวกับบักม่วง โอ้ย นั่นก็แม่น นั่นก็ดี แข้วมีกันบ่ นั่นก็ดี แนวกินแนวอยากครับ บ่อึดดอก แต่ว่าหากกินบ่ได้คือกินข้าวกับบักม่วง ซี้นงัวคือบ่ให้ลาวนะ ซี้นงัวจาน
โอ้ย อย่าบอกจาน
เอาซี้นงัวมาให้ลาวตัว
เพิ่นว่าอยาก เพิ่นว่าช่วงนี้
บ่
คาร่ำซะก่อน
อยากกินบักม่วงสุกก่อน กินบักม่วงสุก โอ้ เอา เอา ซั่นเอา
น่ากินเจ
เออ น่ากินเจ บักม่วงสุกกับเห็ดก่อน เออ เห็ดละโงก เห็ดปวก
เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดเผาะ เห็ดไข่ เห็ดหยัง ทำบักปี บักม่วง
คันว่าปลาก็ฟักม่วงจะกินได้เหมือนกัน
โอ้ ปลาเนี่ย
บ่กิน
ปลาก็บ่กินว่าซั่น คือตอนนี้กินเจนะ
กินเจดิ
น้ำปลาก็บ่กิน กินแต่เกลือ
คันของหวานกินแต่บักม่วง
เออ ของหวานกับบักม่วง
ปลาถิ่น
เว้าถึงว่าแนวกินกัน้ำปลาก็กินบ่ได้ ปลาแดกกินบ่ได้ เจ เกลือกับผงชูรส น้ำตาลได้อยู่ <laughs> โอ้ เละเบิดเนาะ ฝนตก ใช่ล่ะ ว่าสิไปเอาเครื่อง รถไปใส่เครื่องก่อน เครื่องออกซิเจนยืมทางอนามัยเพิ่นมา สิไปคืนเพิ่นนะครับพี่น้อง แน่ว่าสิย่างไปเบิ่งทางครัวทางพุ้น พี่น้องก็มาซอยกัน ผู้ลางคนก็บ่ทันแล้วเวียกแล้วงาน มันยังเว็นอยู่ <coughs> นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 4 โมงแลงนะครับ เพิ่นเบิดตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆ นะครับ เออ มีเฟืองพอได้เหยียบ ไคอยู่เนาะ ไคอยู่ ไคอยู่ พอได้เหยียบเฟือง โอ้ย เตาไฟ ตั้งไว้จังได๋กะดอกกะเดือแต่บาดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่เตาเลย โอ้ย ดังไฟฟิงตัวนี้ ดังไฟสี่เตาเลย เอา สี่เตาเลยไฟบาดนี่ เฮ็ดหยังแม่ครัวเท่านั้น ตำบักหุ่งเหิม เออ โธ่ ตำบักหุ่งเหิม สุกแล้วตัวนั้น บ่เหิมนะ มันสุกแล้วนะ เอาแกนไว้ให้กินได้เด้อว่าติ <laughs> เด็กน้อยว่า เอาแกนไว้ให้กินได้เด้อ เอา บ่ไปสอนบ่มื้อนี้ <laughs> บ่ไปสอนอีกทีมื้อนี้ ไปบ่ได้ดอกมื้อนี้ <laughs> โอ้ คนทงมาแล้วบ่ คนทง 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 ฮะ โอ้ อันนั้นบ่แม่นคนทง อันนั้น คนทั่วทีปอันนั้น <laughs> คนทง คนทง เอาเครื่องไปคืนเพิ่นก่อน เอาเครื่องออกซิเจนไปคืนอันหมอเพิ่นก่อน เอา เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำใหม่ เครื่องออกซิเจน เอา พันได้หยังหัวหน้า พันได้หยังนี่ โอ้ ย่านเด็กน้อยรอด เออ เอา เอา โอ้ ดีหลาย ดีหลาย ผู้เฒ่ารอดบ่เป็นหยังเนาะ เออ ผู้เฒ่า เอา เอา ไอ้ปู่เพิ่นไปทางไหนบัดนี้ ปู่ไปทางพุ้นบ่ เอา ปู่ไปแล้ว สาธุ สาธุ โอ้ ได้พลูมาบ่แม่ป้า ป้าโธ่ พลูคืองามแต่ให้ผู้เฒ่าเคี้ยว มันจื้น มันฝนตกพี่น้องเอ้ย จื้นหลาย ฝนตก รถคันใดล่ะ รถส่งปู่คันใด รถลุงเป้บ่ นี่ล่ะพี่น้อง เฮือนเพิ่นก็ดีนะครับ เฮือนก็ซ้ำมีซ้ำเกิดบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดล่ะ แต่ว่าเห็นหน้าหลานมาบ่มีหยังเด้ เพิ่นเว้านำจารย์หลอยตะกี้นะครับ ตั้งแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นเว้าเล่นเว้าหัวเว้าอีหลีนี่ล่ะ เพิ่นว่า คันแม่นมื้อใดบ่ได้อยู่นำ แม่นใดอันเบิดไปแล้ว อย่าลืมเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นอยากได้ธาตุ ว่าซั่น เพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ย ซั่นดอก จักว่ามาเป็นก็มาเป็นยามหลานบ่มีเงินแท้เนาะแม่ป้าเอ้ย ซั่นดอก ว่าอยากได้ธาตุใส่กระดูก ใส่อัฐิ ว่าซั่น แนวเพิ่นอยากได้เด้พี่น้อง อยากได้แต่ธาตุ ว่าซั่น เอ้ย ยังว่า จังหวะนี้ก็เงินก็บ่มี งวดรถก็ยังค้างเขาอยู่ แม่ป้าเอ้ย เฮ็ดจั่งใด ซั่นดอก ให้ถืกเลขถืกเบอร์เด้อ ซั่นดอกว่า เอา คันถืกเลขถืกเบอร์สิซื้อธาตุให้คือว่านั่นล่ะแม่ป้า นะครับ เอา โอเคพี่น้อง แจ้งข่าวพี่แจ้งข่าวน้องเนาะ นะครับ เบิดลงไปแล้ว สิ้นลงไปแล้วนะครับ สำหรับเอื้อยเฒ่าพ่อจารย์หลอยนะครับ ก็คือแม่ป้านะครับ เอื้อยอีพ่อเขาเจ้าเอิ้นแม่ป้านะครับเนาะ อ้าว เฒ่าพ่อก็อยู่นาพุ้นละ ก็สิเข้ามาเฮ็ดอันกางเต็นท์กางหยังนำเพิ่นก็เบิดมื้อแล้วมื้อนี้นะครับ งัวก็เอาไว้นาซะก่อนนะครับ เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับ ไปขึ้นสู่สรวงสวรรค์แม่ป้าเอ้ย เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยละบัดนี้ คันถืกเลขถืกเบอร์สิหาเงินซื้อธาตุให้คือว่านั่นล่ะ